ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราชีวิตจริงเมียฝรั่งต่างแดน วันนี้เราเอาบรรยากาศการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันมาให้เพื่อนๆ มาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบรับชมว่าการใช้ชีวิตต่างแดนของเราเป็นยังไงมั่ง วันนี้นะทุกคนแสงแดดอบอุ่น หลังจากที่ไปส่งลูกไปโรงเรียน ภารกิจของเราก็คือทำความสะอาดบ้าน เพราะตอนนี้แม่บ้านยังไม่มีงานทำนะทุกคน งานหายากมากในฝรั่งเศส ก็ใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำความสะอาดบ้าน ปลูกผักริมระเบียง ทำทุกอย่างนั่นแหละทุกคน เพราะว่ามาอยู่นี่ก็2 ปี เกือบ2 ปีแล้ว ก็ยังหางานไม่ได้ เข้ากรมมีชื่อเข้ากรมแรงงาน เขาเรียกไปก็งานก็อยู่ไกลๆ แล้วอีกอย่างงานของเราที่ไม่ต้องใช้ภาษามาก มันก็หาไม่ใช่ง่ายๆ ที่นี่เราต้องไปเรียนภาษาก่อน ถึงเรียนภาษาจบมาเราก็ยังพูดไม่ค่อยเข้าใจนะทุกคน เรามาเรียนเอาตอนอายุเยอะๆแล้วมันก็ทำความเข้าใจยากหน่อยกับภาษาของเขา มันไม่ใช่ภาษาบ้านเราหรือว่าภาษาอังกฤษ มันเป็นภาษาฝรั่งเศสของประเทศเขา เราก็ต้องเรียนค่อยๆเรียนรู้ไป ทำงานไป แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้งานจนเกือบ2 ปีแล้วแหละทุกคน วันนี้ก็มาทำหน้าที่ของแม่บ้านทำความสะอาด พ่อบ้านไม่อยู่ 2-3 วัน เพราะว่าไปทำงานต่างจังหวัด เราก็อยู่กับลูก2 คน ใช้เวลาแบบนี้แหละทุกคน คลายเครียด ไม่เบื่อ พยายามปรับตัว คนอื่นอาจมาแบบได้งานเลย ทำงานเลย อยู่สบาย แต่ชีวิตเราไม่ได้ใช่แบบนั้นนะทุกคน ชีวิตของทุกๆคนไม่ได้เหมือนกัน บางคนก็อยู่พออยู่พอกิน บางคนก็เป็นเหมือนเราก็คือต้องรองาน ต้องหางาน ต้องไปเรียนตามสเต็ปของเขา ถ้าเราไม่มีบัตรทำงาน ไม่มีบัตรประกันสุขภาพ เราก็ทำงานไม่ได้ ภาษาคือสำคัญที่สุด ใครจะมามีแฟนหรือว่ามาเยี่ยมแฟน หรือว่าตั้งใจมาอยู่ก็ต้องเรียนภาษามาจากบ้านเราจะได้เปรียบกว่านะทุกคน เพราะว่าครูบ้านเราก็เป็นครูภาษาไทย จะอธิบายให้เราเข้าใจมากกว่า ที่นี่เป็นครูฝรั่งเศสแล้วอายุเราก็เยอะมาเริ่มเรียนเหมือนก็เริ่มจากศูนย์ใหม่ มันก็จะทำความเข้าใจยากหน่อยสำหรับเรา คนอื่นนะเราไม่รู้ทุกคน ฝากช่องเล็กๆของแม่บ้านด้วยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีงานทำ หัดตัดคลิปอะไรก็ยังไม่เก่ง ฝากช่องเล็กๆของเราฝากติดตามการเป็นอยู่ชีวิตต่างแดนของเราครอบครัวเราด้วย ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปหน้าจะอธิบายให้ฟังจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง การอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตเป็นยังไงมั่ง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำสวัสดีขอบคุณมากมายที่เข้ามารับชมและรับฟังจ้า